อันยายเฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นชื่อว่ายายเวิร์น
อ่าเชิญครับ ครับ
ยายเวิร์นโหนดไทยสงฆ์อันเพิ่นเพิ่นเอาผัวเพิ่นเอาผัวบ้านคออันพี่ชายเจ้าหัวกุฏิแม่ยายเวิร์นเอาผัวพี่ชายเจ้าหัวกุฏิ
อืม ครับ
บาดนี้เพิ่นก็อยู่บ้านคอพุ่นละตะเกีย
ครับ
บาดนี้เพิ่นมาอยู่นี่แล้วว่าตั้งแต่กี้มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่นี่หรือทางตะเวนตกจังอันอาจารย์ว่านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นตัวบ่ตัวบ่ฮู้ได้นี่เป็นเด็กน้อย
ครับ
เพิ่นว่าไทยอันไทยทางเทิงพุ่นน่ะเพิ่นไล่งัวไล่ควายลงไปค่ะสิไปฆ่าเมียงลางเอามาจอดไว้ทางนาพ่อใหญ่บ้องนาพ่อใหญ่นี่ล่ะ
อื ม ครับ
บาดนี้อันงูใหญ่ไปลักเอาควายงัวน้อยเพิ่นมาพะนะอันเกี่ยวขึ้นไปอยู่เทิงอันงาโพพะนะ
อืม
งัวน้อยได้น้องหนึ่งพะนะแม่ใหญ่บ่าตั้งแต่เราตายมานี่ก็ตะหึงล่ะเนาะเราได้ร้อยสิบห้าปีแล้วจังตายแหม
ครับ
ตั้งแต่กี้มันก็เป็นจังซี่แล้วหยังสิกล้าย่างเข้ามาจังซี่ตั้งแต่อยู่ทางนอกก็ย่านจังหยังนี่มันโอ้เหลียวหาบ่เห็นหยังเด้
อืม ครับ
ในนี่บ่มีหยังดอกมืดตึ๊บ
ครับแม่
บ่มีหยังจักแนว
ครับ
บ้านนี้เพิ่นมาอันพัฒนาขึ้นจังไดบุพาไทยบ้านไทยเมืองมาพัฒนาขึ้นผัดแปลน
ครับ
แปลนก็จังบ่เห็นดอกอันนี้
อ๋อ
ตั้งแต่กี้บ่เห็นดอกจักเป็นจังไดตั้งแต่ย่างนำสั่นกับตัวก็เลียเด้ว่ากูได้ยินเสียงหยังบุอืดอืดคือแม่นงูใหญ่บุบ่บ่ตัวได้แม่นอีหลีอีหลี
อ๋อ ครับ อืม ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ได้เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดปีใหม่นี่ล่ะจ้ะ
แม่ตั้งแต่เกิดมาก็พ้อเลยแม่นบ่หม้องเนี่ย
โอ้ยก็เห็นอยู่จังซี่แต่ว่ามันหนังหกเป็นอยู่จังซี่แต่มันหนังหกกว่านี้
อ๋อ ครับ
มันก็เป็นจังเล่าเว้านั่นล่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันบ่ลื่นกันไกลเนาะ
ครับ อ๋อ
ก็มีจังซั่นล่ะจ้ะ
ครับ มีสิ่งหยังที่มาเฮ็ดให้เราได้เห็นนิมิตเห็นหยังบ่แม่
บ่
บ่มีติ
มีงูมีเหี่ยวก็มีธรรมดา
อ๋อ
บ่บ่บ่เห็นต่างๆนานา
แต่ว่าแต่ก่อนนี่มีงูใหญ่น่ะ
ครับ
แต่เป็นที่สักการะบูชาของไทบ้านนี่อีหลี
ครับ
อันคนตำบลหนองกุงกับบ้านหนองกุงล่ะเพิ่นสิเพิ่นสิเรียกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันจังสิเพิ่นก็มาบวงสรวงมาบนนี่
อ๋อ มาบนนี่ มาบวงสรวงนี่อ๋อ
จ้ะ
ครับ ก็ได้แม่นบ่แม่
ได้อยู่นะล่ะไปรับจ้างรับไหว้ตั้งดาวตั้งแดนก็ได้มาอยู่มากินมาหางมามีก็มีผู้ลงพ้นเพิ่นสุขเพิ่นหมาน
ติ อืม ครับ
ก็บ่เป็นหยังจักเที่ยบ่พื้นน้ำไหลเกินมานี้โตบ่มีแล้วก็บ่มีคนตายน้ำอีกต่างหาก
ครับ ครับ อืม ลูกหลานไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ไปเฮ็ดงานเมืองกรุงหมู่นี้ก็มาขอพรหม้องนี้ได้แม่นบ่แม่
มาขอพรนี่มาขอพรแล้วก็ไปไปกลับขึ้นมาก็มาบอกเพิ่นอีก
ครับ อืม ครับ
คันคันคันไปอยู่เมียงนอกคันเจ็บคันป่วยจังซี่ก็โทรมาบอกพ่อบอกแม่ว่าบ่บอกเพิ่นตอนที่ไปจังซั่นจังซี่บ่เว้าบ่สักการะเพิ่นจังซี่ก็โทรมาทางพี่เว้าเพิ่นก็เซาแหม
ครับ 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 อืม
ก็เลยนับถือกันมาแต่พ่อแต่แม่มา
ครับผม เอาแม่ฝากพี่น้องให้มาเยี่ยมชมมาเที่ยวท่องเที่ยวโบราณสถานดอนดินจีบ้านเฮาหน่อยเร็ว
มาเด้อพี่น้องชาวตำบลหนองกุงตำบลอื่นๆก็ได้ให้มาเบิ่งให้มาเบิ่งมาชมอัน อันสถานโบราณสถานดอนดินกี่ของบ้านอีโต้เนี่ยให้มาเบิ่งนำกัน
ครับ
มาพัฒนาขึ้นซอยกันให้ได้หุงเฮียงเหลียงเหลี่ยมนำหมู่เพิ่นเด้อชาวพี่น้องเอ้ย
ครับ ขอบคุณแม่หลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่
จ้า
โบราณสถานดอนดินจีครับ ส่วนความเป็นมาเป็นมาจังใด เดี๋ยวเราไปพบพ่อกับผู้ ดูแลและกับผู้ที่ รู้จัก ที่สิให้ข้อมูลนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบพ่อกับ ท่านทั้งสองครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
ครับ
คุณพ่อขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ครับอันผมชื่อนายประเวศครับ
ครับผม
พิมพลาครับ
ครับ
ก็เป็นคนภูมิลำเนาเกิดกำเนิดอยู่นี่แหละนะครับ
ครับ
อายุปัจจุบันก็หกสิบสี่ปีครับ
ครับพ่อ
เอาแม่
แม่สมหมายยังไทยสง
ครับ
แม่ก็เกิดอยู่บ้านนี่ล่ะอายุประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดนี่แหละจ้า
อืม ครับผมพ่อประเวศครับ พอดีได้ยินข่าวพอดีได้ได้ทราบเรื่องในเรื่องของโบราณสถานดอนดินจีที่นี่อยากรู้ข้อมูลว่า
ครับผม
โบราณสถานดอนดินจีเนี่ยของเฮาเนี่ย พ่อสิฮู้บ่ว่าเกิดขึ้นตอนใดแล้วก็ตั้งอยู่หม้องใดครับพ่อ
อ่าส่วนโบราณสถานดอนดินกีนี่นะครับ กะ ตะตะกอนเกิดมาเนี่ยพ่อแม่เพิ่นก็บอกให้ฟังว่าเป็นดอนดินกี
ครับ
แต่ว่าเบื้องความหมายลึกๆแล้วดอนดินกีความหมายวางใดนั่นกะก็บ่มีผู้ใดให้คำนิยามตรงนี้ไว้
ครับพ่อ
นะครับ แต่ว่าก็มามามาสันนิษฐานเราตอนหลังนี่ว่า ว่าดอนดินกีนี่มันตรงนี้มันสิเกิดขึ้นมามันก็สิเป็นอยู่ซี่นะครับก็เป็นเป็นเป็นอิฐ
ครับ อืม
เป็นอิฐดินนะครับเป็นดินนั่นแหละดินนี่
ครับ
เพิ่นดินเหนียวเพิ่นเอามาปั้นนะครับมา
อ๋อดินเหนียวมาปั้น
แมนครับมาปั้นแล้วมาเผาคำโบราณแล้วก็สิคิดว่าการเผาไฟเป็นการจี้ที่ประมาณนี้บ่ครับผมผมกะกะกะสิตีตามความหมายเบิ้งเบิ้งอิฐนะครับอิฐอิฐที่ที่
ครับพ่อ ครับ ครับ
ตั้งเป็นแท่นนี่เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับ
อ่าความกว้างนี่ก็ประมาณสิบแปดเมตรนะครับ
ครับพ่อ
ความยาวประมาณสาม สามสิบเมตร
ครับ
นะครับประมาณนี้แหละนะครับ
อืม
เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ช่วง คำว่าโบราณนี่มาจากไสคำว่าโบราณนี่มาจาก
ครับ
กรมศิลปากรเพิ่น
ครับ
ได้ออกมาสำรวจ
ครับ
พื้นที่นะครับกะเพิ่นก็สิฮู้ข้อมูลมาแต่ไสก็บ่ฮู้นะครับ
ครับ
เพิ่นเลยออกมาสำรวจแล้วเพิ่นขึ้นเป็นโบราณสถานนี่ประมาณปี ห้าสิบแปดครับ
อ๋อครับ
อันคำว่าโบราณสถานนี่มาจากช่วงช่วงทางราชการของหน่วยงานนี่แหละเพิ่นเพิ่นให้คำให้ชื่อแต่ว่าชื่อชื่อเก่าชื่อเดิมชื่อว่าดอนดินกี
ครับ ครับ
เพียงแค่ว่าดอนดอนนี่เพราะว่า มันสิมีต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ชาวบ้านสิบ่ได้มาบุก
อ๋อ ครับ
พ่งถางป่าหยังเลยนะสิปล่อยไว้เป็นธรรมชาติสิเป็นที่สาธารณะ
ครับ อืม ครับ
เป็นส่วนเป็นส่วนที่ชาวบ้านสักการะล่ะถ้ามีงานบุญหยังเนี่ยก็สิมีการแห่ตามประเพณีท้องถิ่นเนาะ
ครับ อ๋อ ครับพ่อ
แห่อ้อมบ้านก็สิมาหยุดอยู่เนี่ยนะครับบ่ว่าสิเป็นบุญกฐินบุญผะเหวด
ครับ ครับ
หรือบุญนี่หยังต่างๆเนี่ยสิมาให้ลูกบ้านชาวบ้านเนี่ยมาหยุดอยู่นี่แล้วก็ผู้นำทางศาสนาที่พ่อใหญ่ทายก
ครับ
ก็สิพามาสักการะบอกกล่าวเพิ่นก่อนเราก็สิเราก็สิจูดพลุเนาะยายเนาะจุดพลุจุดตะไลนะครับ
จ้า
ครับ
นั่นนั่นคือสัญลักษณ์ของท้องถิ่น
ครับ
บอกกล่าวว่าปีนี้มื้อนี้เฮ็ดบุญเฮ็ดงาน
ครับ
ก็ให้นำปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ
ครับ
ก็ก็เคยปฏิบัติมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะครับแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ผมก็ได้หกสิบสี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ
สถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นมันก็น่าจะร้อยหรือสองร้อยปีประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
นั่นนั่นคือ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 สันนิษฐานจากซากปรักหักพังนะครับ
ครับ
แล้วการบูรณะกะต่อมาช่วงปีของสี่เจ็ดสี่แปด
ครับ
ก็ได้อ่าได้ชาวบ้านกับพวกอบต.เกิดขึ้นช่วงนั้นเนาะ
ครับ
ก็ได้มามาทำความสะอาดนะครับมามาตัดต้นต้นไม้ใหญ่สิอยู่สภาพจังซี่แต่ใดนะครับ
ครับ
ก็ต้นไม้นี่มันก็สิประมาณสองร้อยปีแล้วต้นขามใหญ่ๆจังซี่
ครับ
บัดนี้ก็สิแม่นเป็นพวกหนามพวกหยังก็มาตัดดอกเลยแปลนแปลนก็เลยแต่ก่อนหน้านั้นนี่ก็บ่ทันถางก็ก็สักการะอยู่คือกันแต่ว่าเริ่มมาเริ่มมาประมาณสี่แปดสี่เก้า
อืม ครับผม ครับ
นะครับสี่เจ็ดสี่แปดละก็ได้ได้มาทำความสะอาดแล้วก็ทางอบต.ก็เห็นความสำคัญก็ได้มามาสร้างอาคารที่พัก
ครับ
อ่านเพื่อทำพิธีบวงสรวงช่วงเดือนเมษายนนะครับเดือนเมษาทุกปี
อ๋อ อ๋อช่วงเดือนเมษาแม่นบ่พ่อ
ครับสงกรานต์เลยแหละนะครับลูกหลานมาจากกรุงเทพไม่ยังเพิ่นก็สิมาทำพิธีบวงสรวง
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่าในส่วนบวงสรวงนี่ก็สิเป็นน้ำเขียวน้ำแดงเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับ
ครับ
ก็สิบ่มีพวกสุราบ่มีหยังดอกมีน้ำเขียวกับน้ำแดงกับผลไม้เก้าชนิดนะครับที่ที่ชุมชนถือปฏิบัติมานะครับนั่นนั่นคือที่มาโดยโดยปะโดยองค์รวมนะครับ
อ๋อ ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าเกิดขึ้นเมื่อปีพศเท่าใด
ครับ
ไผค้นพบเกิดขึ้นพศเท่าใดนี่ตรวจสอบบ่ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นของตะบรรพบุรุษล่ะ
ครับ
แต่ว่าค้นพบบ่นี่ถ้าคนในชุมชนนี่เกิดมาก็สิเห็นเลยสภาพนี้นะครับบ่ได้ค้นหยังยาก
ครับ ครับ
นะครับ
พ่อครับสันนิษฐานว่าในส่วนที่ว่าเป็นดอนดินจี่เนี่ย ในเนื้อเรื่องเนี่ยพ่อพ่อจะรู้ข้อมูลบ่ว่าเป็นสถานที่ของเอ่อโบราณเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อหยังพ่อพ่อสิรู้ข้อมูลบ่
ก็แค่สันนิษฐาน
ครับพ่อ
นะครับสันนิษฐานแล้ววันนี้ทางทางผู้เอ่อกรมศิลปากรที่มาขึ้นเป็นโบราณสถานเนี่ยเพิ่นก็บ่ให้คำนิยามไว้ว่าเป็นหยัง
ครับ อ๋อครับ
นะครับแต่ว่าลักษณะของอิฐนะครับ
ครับ
อิฐเบิ่งเป็นรูป ความกว้างประมาณสิบแปดเมตร
ครับ
ความยาวประมาณ เกือบสามสิบนะครับ
ครับ
มันสิเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ บัดนี้ก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็น เป็นเป็นโบสถ์โบราณบ่
อืมครับ
หรือสิเป็น คันว่าเป็นเจดีย์ก็บ่มีรูปทรงนี่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับ
กะกะกะสันนิษฐานบ่ได้
ครับ
นะครับ กับกับผู้ฮู้เพิ่น แต่ว่าลักษณะของอิฐนี่บ่บ่เป็นหินนะครับเป็นเป็นดินเหนียวนั่นแหละ
เป็นดินเหนียวมาเที่ยวมาเผามาจีเนาะพ่อ
ครับ มามาเผามามาเผาลักษณะอิฐแดงนะครับสันนิษฐานจากลักษณะอิฐแดงปัจจุบัน
ครับ ครับพ่อ
แต่ว่าก้อนมันถึงสิเป็นก้อนใหญ่นะครับ
ครับ
ก้อนใหญ่ความ ประมาณ สิบห้าเซน
ครับ
ความยาวนี่ประมาณ เกือบสิยี่สิบสามสิบฟุตเด้
ครับ
นะครับ
แล้วความเชื่อมโยงเนี่ยพ่อพ่อสิรู้บ่ครับว่า ความเชื่อมโยงระหว่างสถานที่ใกล้เคียง
สถานที่ใกล้เคียงถ้าตามตามที่ผมสันนิษฐาน
ครับ ครับ
อิฐนี่เนาะ
ครับ
อิฐกับรูปเหลี่ยมเนี่ยกับรูปลักษณะเนี่ย
ครับ
มันน่าจะใกล้เคียงกับ โบสถ์วัดคอทิครับ
อ๋อ
เป็นอิฐลักษณะเดียวกันแล้วก็รูปทรงความกว้างความยาวนี่ประมาณเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับค่ะอันนี้คือขอสันนิษฐานนะครับ
อืม ครับพ่อ
อันนี้คือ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 สันนิษฐานเอา
ครับผม
นะครับเพราะว่ามันเป็นของ ที่ว่าเก่าว่าเด็กเก่าเก่าแต่พอสมควรอยู่นะครับเพราะว่าคนรุ่นร้อยปีเกิดมากกับว่า
ครับ
แต่ว่าพวกผู้เฒ่าที่ร้อยปียังพอผมตั้งแต่ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนี่เพิ่นเว้าให้ฟังว่า
ครับ
มันสิมีเป็นต้นโพธิ์ใหญ่
อืม ครับ
แล้วก็สิมีบาทเก่าอยู่ในในช่องต้นโพธิ์นะ
อืมครับพ่อ
อยู่ในช่องต้นโพธิ์บัดนี้มันมันก็สิละลายไปต้นโพธิ์ตอนนี้ก็สูญหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้นขามใหญ่
ครับ ครับ ต้นโพธิ์นี่สิอยู่ตรงตรงกลางหรือว่าตรงใดของของส่วนของนั่นพ่อ
ต้นโพธิ์เพิ่นไว้อยู่จุดประมาณนี้ครับ
อ๋ออยู่จุดนั้น
อยู่ด้านทิศตะวันตกของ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 โบราณสถานดอนดินจี
ครับ ครับ
นะครับ ที่ที่อันนี้ผมผมก็ไม่เห็นได้ตัวต้นโพธิ์เนี่ยแต่ว่าผู้บรรพบุรุษเพิ่นบอกให้ฟัง
แล้วพี่น้อง ครับ ครับ เป็นการบอกเล่าของบรรพบุรุษ
แมนแมนครับกับเว้าสืบกันต่อกันมาประมาณนี้ครับ
ครับพ่อ ครับแล้วคนในชุมชนมีความเชื่อว่าจั่งใดก็พ่อ
คนในชุมชนนี่เชื่อว่าหม่องนี้เป็นสถานที่เคารพยำเกรงสักการะล่ะครับ
ครับผม
แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนนี่เพิ่นต้องเนาะยายเนาะ
จ้าจ้า
เออกกกะแม่นเด้ครับแต่คนคนโบราณเนี่ยถ้าลูกเก็บท้องปวดหัวให้หยังสิไปมีหมอหมอหมอดูเพิ่นก็ไปเบิ่งก็
อื ม ครับ
คันมาเว้าคันเฮ็ดบ่ดีมันก็สิเกิด
ครับ
อ่าเพศภัยประมาณนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าข้าขอขมาแล้ว ก็สิเซาเก็บเซาป่วย
ครับพ่อ
ตั้งตั้งแต่บรรพบุรุษมานะครับ
ครับ
เราก็
อ๋อ
เราก็ชาวบ้านก็เลยได้ อ่าว่าว่าสิศักดิ์สิทธิ์จังใดนี่ชาวบ้านก็เลยได้ถือมาแต่พุ่นนะครับตาตาตาบรรพบุรุษตาโบราณมานะครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
ประมาณนี้ครับ
ลูกหลานที่ไปทำมาค้าขายตาม อ่า นอกสถานที่บ่ว่าสิเป็นต่างจังหวัด ถึงเวลาที่มีการบวงสรวงเคารพสักการะนี่ลูกหลานก็กลับมา
กลับมาครับ
อ๋อ
ก่อนสิไปก็เฮ็ดทำ
ก็เพราะว่า
ครับอ๋อ
พิธีซะก่อน
ครับ
มาก็มาทำพิธีซะก่อน
มามามาตามเทศกาลอยู่แล้วนะสงกรานต์นะครับ
ครับ ครับ อืม แนวในบริเวณนี้ร่มรื่นเนี่ยคุณพ่อครับ เห็นต้นไม้หลากหลายชนิดนี่ ก็คืออนุรักษ์ไว้บ่ได้มีการเข้ามา อ่า ตัดมาทำลายแม่นบ่พ่อ
ครับบ่มีคนกล้าตัดหรอกครับ
ครับ
เพราะว่ากะกะถือว่าส่วนนี้เป็นบ่มีผู้กล้าเลยเนาะยายเนาะ
อืม
บ่มีผู้กล้าดอกเป็นแต่มันสิล้ม
การการการขอมาทำความสะอาดเอาเอาต้นเนี่ยเออมันสิล่มหยังนะเพราะ
สิล้มสิหยังมันตายมันหยัง
ครับ
ว่าความเสียของในชุมชนนี่ถือว่าเป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเติบอยู่
ครับ
นะครับนั่นนั่นคือความรู้สึกของชุมชนนะครับ
อืม ครับ
แม่นผู้สิไปอ่าว่าที่เป็นนิสัยบ่ค่อยดีไปได้ก็มีส่วนยำเจงอยู่ส่วนจุดนี้อยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่ามันถือกันมาแต่บรรพบุรุษ
อื มครับ ครับผม
เราก็ค่อนข้างอ่ายังไปหารับจ้างรับบายเนาะ
ครับ
ก็ได้มาบอกกล่าวเพิ่นก็รู้สึกว่าสิมีความสำเร็จมีอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ประมาณนี้นะครับ
อืม ครับผม
นั่นคือนั่นคือความเสีย
ครับ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องของความเสียนะครับ
ครับ แล้วสถานที่ตรงนี้ครับพ่อ ตั้งอยู่ในส่วนไหนของหมู่บ้านครับพ่อ
ตั้งอยู่ทิศทางตะวันตกของหมู่บ้านครับ
ครับผม
ทิศตะวันตกของวัด
ครับ
นะครับ
ดอนดินจีเฮานี่ตั้งอยู่ไสครับพ่อ
ตั้งตั้งอยู่บ้านอีโต้ครับ
ครับ
ตั้งอยู่บ้านอีโต้ติดกับเพิ่นเอิ้นกุฏิโต้นะครับที่ติดไปนี่นะครับก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของของของชุมชนบ้านอีโต้นะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ตอนนี้โบราณสถานดอนดินจีของเฮาได้ขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรมแม่นบ่พ่อครับ
แมนแมนครับ แล้วก็เพิ่นขึ้นเพิ่นใส่ชื่อให้ว่าเป็นโบราณสถานนะครับ
ครับผม
แต่ว่าก็สิเป็นด้านใดนั่นกับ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 บ่กับบ่ได้เห็นอ่าเอกสารตัวนั้นนำเพิ่นแต่ว่าขึ้นแล้ว
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าป้ายน้ำถนนมาบอกสี่ทางจุดมานี่เพิ่นก็ขึ้นแล้วก็ช่วงหนึ่งช่วงผู้ใหญ่คนก่อน
อืม ครับ ครับ
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วล่ะก็มีเจ้าคณะอำเภอพระครูอัตสารโสภิตน่ะ
ครับ
ได้ออกมาเบิ่งแล้วก็มีงบจากกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
มาจ้างให้คนทำความสะอาดอยู่บริเวณนี้ประมาณไร่หนึ่งเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นตีกรอบเอาตรงนี้ประมาณไร่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าพื้นที่ทั้งเบิดที่มันสิประมาณสักแปดไร่นะครับเทิงเทิงหนองสามันสิเป็นต่อเนื่องกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าในน้ำที่นี่ก็จะเป็นสาธารณะของหมู่บ้าน
ครับผม
นะครับแต่ว่าก็อยู่ในอยู่ในโบราณสถานนี่นำนะครับเพิ่นก็มาขึ้นเป็น
ครับผม อ่าอยากให้คุณพ่อประเวศเชิญชวน อ่าพี่น้องมาเยี่ยมชมดอนดินจีของเฮาครับพ่อเชิญครับ
ครับก็ ถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้ ในตำบลหนองกุงเนี่ยนะครับสิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ยก็มีมีจุดเดียวเนี่ยนะครับที่เป็นที่เป็นของโบราณ
ครับ ครับ
คำว่าโบราณนี่คือของเก่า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 ได้ที่นี่คือเป็น เป็นรูปลักษณ์นะครับเป็นอัตลักษณ์ของของตำบลหนองกุงเนี่ยคือมีแห่งเดียวนะครับ
อืม ครับ
ที่เป็นโบราณสถาน นะครับก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เชิญชวนนะครับท่านที่เป็นนักอนุรักษ์
ครับ
หรืออยาก เบิ่งของ ที่บรรพบุรุษเพิ่นสร้างไว้ด้วยฝีมือของเพิ่นนะครับก็มีอยู่ชุมชนบ้านอีโต้นะครับ
ครับ
ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ครับ
ก็ชาวชุมชนบ้านอีโต้ บ้านหนองหว้ามันเป็นบ้านแฝดเนาะตอนนี้แยกเป็นสองหมู่นะครับก็ยินดีต้อนรับ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับแต่ว่าสถานที่นี้ก็ยังบ่ทันได้พัฒนา
ครับ
ให้ เพราะว่าส่วนเพิ่นขึ้นโบราณสถานเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าบ่ให้ชาวบ้านมาเฮ็ดอีหยัง
ครับ
นะครับแต่ว่าทางราชการเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเฮ็ดอีหยังนะครับซาก
ครับ
อิฐหักพังนี่ก็อยู่สภาพจังซี่นะครับ
อืม
แล้วก็มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมแต่ว่าต้นไม้บนโบราณสถานนี่สันนิษฐานก็น่าจะเกิดที่หลังนะครับ
ครับ
เพราะว่าแต่หมู่ต้นใหญ่ๆทั้งนี้เกิดก่อนอยู่
ครับ
นะครับ ก็ชาวบ้านก็ได้แค่ ได้แค่ทำพิธี
ครับ
บวงสรวงช่วงสงกรานต์
ครับผม
นะครับทุกปีแล้วก็ประเพณีทุกปีก็ สิมาหยุด สักการะบูชาก่อนยังค่อยแห่ต่อ
ครับผม
นะครับนั่นนั่นนั่นคือ อ่าในการดูแลนะครับแล้วก็
ครับ
ชาวบ้านก็สิดูแลแค่ทำความสะอาดรอบบริเวณปีละครั้งสองครั้งประมาณนี้นะครับในในเรื่องของส่วนรวม
ครับผม ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าส่วนนี้ เพิ่นขึ้นเป็นโบราณสถานแล้ว
ครับ
ชาวบ้านก็ได้แค่ดูแลตรงนี้ไว้นะครับ
ครับ อาจจะพี่น้องเพิ่น อ่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามเส้นทางคุณพ่อสามารถติดต่อได้ทางใดครับพ่อ
ทางใด เบอร์โทรศัพท์นะครับกับศูนย์แปดหกครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์สามตัวนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้าหกครับ
ครับ ครับ ครับผมติดต่อคุณพ่อประเวศเนาะสอบถามเส้นทางและข้อมูลครับผม
ครับผมครับ ครับผม
ครับขอบคุณพ่อประเวศครับผมที่ให้ข้อมูลโบราณสถานดอนดินจีนะครับผมให้พี่น้องได้รับรู้แล้วก็เป็นที่เผยแผ่ ให้กับพี่น้องได้รู้ว่าโบราณสถานของเฮาอยู่ที่บ้านอีโต้นะครับเพื่อพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมชมมาเยี่ยมยามนะครับมาเบิ่งโบราณสถานนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม